ชอบใส่เสื้อแขนกุดสายเดี่ยวเกาอกใช่ไหมคะ แต่ว่ามีปัญหารักแร้ดำมีตุ่มหนังไก่ แล้วก็ผิวหนังไม่เรียบเนียนเนาะขนขึ้นเยอะ วิธีนี้ค่ะดีกว่าเลเซอร์มากๆเลยคือพี่ฟ้าใช้ครีมตัวนี้ครีมเพียว ตอนนี้น้องมาแรงมาก เพราะว่าไม่ต้องถึงกระปุกเลย คุณใช้แค่ครึ่งกระปุกเห็นผล เพราะว่าของพี่ฟ้านี่ อันนี้จะเป็นรอยแบบว่ารอยเล็บตะกุยหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นการใช้งานจริงนะ วิธีการใช้ง่ายมากๆ นี่ทาแบบนี้ทานิดเดียวทาบางๆค่ะ เช้าเย็นนะจ๊ะทาเช้าเย็นมันจะทำให้ผิวหนังของเราเรียบเนียนตุ่มหนังไก่ไม่มีแล้วมันขาวขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หลังคลอดก็ใช้ได้นะ หรือว่าดำกรรมพันธุ์ดำจากการใช้แบบแพ้โรลออนแพ้แบบว่าพวกสเปรย์โรลออนเนี่ยใช้ได้เลย แล้วตัวเนี้ยมันไม่มีกลิ่นนะ มันเป็นกลิ่นเนื้อ base เป็นกลิ่นนมจากส่วนผสมอ่อนๆน่ะ มันเข้าไปช่วยดูดซับเหมือนกลิ่นมันรู้สึกว่าไม่มีกลิ่นตัวเลยไม่มีกลิ่นเต่าเลยนะคะเนี่ยรักแร้สองข้างของพี่ฟ้าขาวมากๆเลยจ้า นี่นะคะขนขึ้นช้าด้วยตอนนี้คือขนขึ้นช้าแล้ว น้องเพียวนะคะ ไปหาซื้อเอานะ350 บาทใช้ดีมากเลยจ้า